เอา ไม่น่าถึง ตรงนี้แหละน่าถึงที่สุดเอ้ย ไม่ถึงครับทุกคน <laughs> เฮ้ย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ราฟลอยแพยังไงให้ดูรวย The Series ผมมีไอเดียหนึ่งนะเดี๋ยวขอก่อนผมว่าผมจะลองใช้ธนูหน่อยนะครับแล้วเราไปเก็บธนูไว้ไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ไง จากสถานี Relay Tower นะครับที่แรกผมเข้าใจว่าเป็น Radio Tower คือเราต้องข้ามหน้าผาไปอ่ะเนอะแล้วเราเห็นว่ามันมีปุ่มอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าประเด็นคือมันอยู่อีกฟากนึงไง ผมก็เลยคิดว่าจะลองอันนี้ดู ตะขอกับธนูนะครับเพราะว่าเผื่อว่าอาจจะสามารถดึงไอตัวหมุนได้ก็ได้นะครับ ทุกคน ผมว่าผมเจอหมีโอ้โห คือมันนอนมันหลับเหรอ แล้วคือแบบมันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ มันตัวใหญ่ผิดปกติไปหรือเปล่า ไม่ใช่เนอะมันอาจจะแค่แบบ นอนหลับเฉยๆ ก็เลย นั่งหลับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัวใหญ่ <laughs> เจอหมีตรงนี้กำลังนั่งหลับไปแล้วตัวใหญ่เดี๋ยวผมค่อยกลับมาก็แล้วกันนะครับจำขนาดเอาไว้เพราะดูมันขนาดใหญ่ผิดปกติ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นบอสหมีหรืออะไรก็ได้นะครับเราจะเริ่มจากฮุกก่อนเพราะว่ามันไม่ต้องเสียลูกดอกธนูเหมือนธนูไง รอบนี้แหละมันต้องได้เว้ย ฮึบได้เปล่า ไม่ได้ว่ะ อาจจะไอ้นี่ไปนะครับอาจจะ ไกลไป หรือว่ามันต้องแม่นๆ ไม่เกี่ยวมั้งเนอะ ฮึบ ไม่ได้นะครับธนู ยิงไปที่คันโยกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันไอ้นั้นไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว แล้วมัน <laughs> แล้ว โดนสะพานทับหน้าว่ะ แม่ง ใช้ได้ผลแต่โดนสะพานทับหน้านะครับ เว้ยเอ้ยหล่นเลยเนี่ยดีนะไม่ได้โดนทับหน้าแหกเนี่ยไม่งั้นหนักเลยนะครับดูดิทั้งธนูทั้งฮุกของดีทั้งนั้น ใครยังชั่วหน่อยนะครับในที่สุดเราก็ ไปต่อได้สักที โอ้ เราเสียลูกดอกไปทั้งสองลูก เก็บกลับคืนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเป็นไปได้ว่าที่นี่อาจจะมีบางอย่างอยู่อาจจะมีเช่นผู้คนก็ได้นะ เพราะว่า สะพานมันคงขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคนกดถูกไหม ดังนั้นอาจจะมีคนอยู่ข้างบนนะครับก็ขอให้เป็นคนนะอย่าเป็นอะไรเลย โอเค ซ้ายขวา ตรงนี้ไม่มีนะครับ มีแต่เศษ ข้างในดูไม่น่ามีใครนะ โอเค ได้เวลาเข้าไปแล้ว เราขึ้นข้างบนไม่ได้เนอะ ตรงนี้ไม่มีของนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ว้าว นี่ เปิดไฟฟ้าก่อน นี่คืออะไรเนี่ย Pick up New Note Add เหรอ เฮ้ย แผนที่ เดี๋ยวนะ มันมี อ๋อ โอ้โห มัน3หน้าเลยเหรอ 2 4 6 นี่น่าจะเป็นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือสถานี2เนอะ แสดงว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ ห้ามหลงนะครับ do not lose เนี่ยมันมีอะไรด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยไอจุดที่เราเจอหมีมันสับประโงกอ่ะ เออผมว่าบอสแน่ๆเลยเนี่ย เพราะตัวมันใหญ่ผิดปกติไง ใช่แล้วใช่แล้ว เอาว่ะ fuel pipe ท่อพลังงานสินะ มีโน้ตนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ Relay Station Act ไอ้คอนเอ้ย แมวกวักทุกคน ยังทำงานอยู่ด้วย โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน โอ้เป็นที่นอนนะครับ โอเคหมดละ สำหรับตรงนี้ก็เอาโน้ตเลย ดูซิมีอะไรระบุเอาไว้บ้าง
The kids are fighting.
พวกเด็กกำลังสู้กัน
Oh, Astrid would have known how to make them stop.
แอสติสคงรู้นะ วิธีที่จะหยุดพวกเขา
I found her wrench out by the clearing.
ฉันเจอประแจเธอข้างนอก
I've been calling out on the radio.
ฉันเรียกผ่านวิทยุตลอดเลย
Please, I just want to talk, sis.
ขอร้องล่ะ ฉันก็แค่อยากคุยกับน้องสาว
Miranda is screaming outside.
มิรันดากำลังกรีดร้องข้างนอก แล้ว
Her and Henry make up soon.
ฉันหวังว่าเขาแล้วก็เฮนรี่จะแต่งเรื่องนะ แต่งหน้า <laughs> เอาล่ะผมกลับก่อนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะหิวแล้ว แล้วสถานที่ก็ไกลเอาเรื่องเลย หวังว่าเราจะไม่หลงทางกันนะ เพราะรอบนี้เราเอาฮุกของดีมาด้วย เอาละงานยากของเรานะครับ เดินทางกลับเรือยังไง ไม่ให้เจออุปสรรค นี่อารมณ์แบบ stealth เลยนะเนี่ย ห้ามเจอใครหรืออะไรเด็ดขาด เพราะเราจะหลบไม่พ้นทันที ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเรามากันถูกทางหรือเปล่า ทิศใต้อยู่ซ้ายมืองั้นเหรอ อ้าว นี่เรามาริมหน้าผาวะทุกคน แย่แล้ว ไม่มีทางเลือก งั้นเราว่ายน้ำว่ายทะเล อ้อมเกาะไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเราน่าจะอยู่แถวนี้ ว่ายมาทางนี้ คงไม่เป็นอะไร บ้าเอ้ย เรืออยู่ตรงหน้าแล้ว ไม่นะ แล้วดูตะขอเราขั้นสูงแล้วธนู โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าเราตายของมันจะหายใช่ไหม โอเค ได้ไอเดียละ นี่เลย ทิ้งเลย ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งให้หมด นี่แหละ เดี๋ยวมาเก็บนะ โอเคถ้าจะตายมาเลย นี่นะครับตายแล้วเราจะไปเก็บตรงนี้แล้วก็กลับไปดูกันจะอยู่ไหม เร็วเร็วเร็วอ๋อปวดท้องร้องตายเรียบร้อย respawn อ๋อเกิดมาเจอหัวฉลาม ไปกันที่เดิมนะครับมาดูกันว่าของมันจะหายไหม ไอ้ยา ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่อ่ะ <laughs> แม่ง โคตรโคตรโกง item เลย มันคือการ cheat item อย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ของไม่หายโว้ยโอ้เยี่ยม good I feel good โคตรเจ๋งปา เราไปเติมพลังก่อนเอาละกลับมาจากการโกงความตายได้ คือ6เนี่ยผมว่ามันต้องใช้อาวุธอะแต่ว่าเราลองแล้วไง คือใช้ขวานก็ไม่ได้นะครับ ขวานเนี่ยก็ไม่ได้อันนี้มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันตัดขนไม่ได้ตัดเถาวัลย์นะครับส่วนอาวุธมันก็มีแค่หอกกับธนูอะคือเราต้องไปปลดล็อกอะไรก่อนป่ะ หรือว่าแบบไปเก็บ item อะไรในนี้ซะก่อนอะไรอย่างนี้ ผมเลยคิดว่าบางทีอ่ะเราอาจจะต้องไปตรงนี้หรือเปล่า ตรงที่เป็นหัวกะโหลกเช่นแบบอาจจะเป็นศพคนอาจจะไม่ใช่บอสก็ได้นะอาจจะเป็นศพคนก็ได้นะเพราะว่าดูดิตำแหน่งมันแบบแบ่งครึ่งกันอะ สี่ฝั่งเลยอะเนอะเหนือใต้ออกตกอะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ง่ายนะง่ายตรงที่ว่ามันใกล้หน่อยไง โอเคเราลองไปที่หัวกะโหลกกันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแค่ของเราก็ไปต่อได้แต่ถ้าเป็นบอสก็โกยลูกเดียวจ้า มันก็ไม่น่าใช่ของป่ะ คือตอนเราชะเง้อมองมันก็บอกอยู่ว่าเป็นหมีอ่ะสับประโงกเลยแหละ เนอะ เนี่ยทุกคนดูดิ ตัวมันใหญ่อ่ะ นี่ไงมันเหมือนมันเฝ้าถ้ำนะ ดูดิ แล้วเหลือ โอ้โหโอ้โห พี่แกตัวโคตรใหญ่อ่ะ อุ้ยโอ้โหไม่ทัน นี่ โอ้โห เฮ้ยพี่ผมว่าบอสแล้วล่ะบอสชัวร์นะครับ ดีนะที่เอามาอันเดียวแล้ว ไม่นะขวดเราหาย แม่งเอ้ย ขวดหายได้ด้วยเหรอ เมื่อไม่ได้ด้วยเล่ก็ต้องเอาด้วยกลนะครับเราเปลี่ยนแผนแล้วกันเราจะใช้ธนูแทนนะครับ นี่ครับขายซากเรือทำลูกธนูนะครับโอ้โห เป็นการวางแผนที่ผิดพลาดมาก <laughs> ผลลัพธ์ก็เลยต้อง ขายซากเรือมาทำลูกดอกนะครับ 42 อันโอเค เอาให้ถึง100 ดอกเลย ถึงไหมเนี่ย ได้กี่ดอก60 ดอก รวมกับของเดิมที่มีอยู่นะครับ14 ดอกเอง90อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้โอเคผมว่าน่าจะพอแล้วประมาณนี้ ถ้าขนาดนี้ยังไม่พอนะคือเลิกเล่นดีไหมเนี่ย <laughs> ลูกดอกนะครับ พร้อม สวมบทพรานป่านะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นบอส for sure คือถ้าเราสู้ตรงๆไม่ได้ใช่ไหมเราต้องยิงจากข้างบนนะครับ ผมคิดว่านะ ซึ่งเดี๋ยวนะ ผมเจออะไรตรงนู้นด้วย นั่นคืออะไรอ่ะ หินเหรอ เหมือนกล่องเลยทุกคนดูดิ เห็นป่ะ มันคือกล่องอ่ะ กล่องอะไรวะ มันอยู่เปล่า เฮ้ย อยู่เว้ย เราลองไปข้างบนดูนะครับ ลองยิงจากข้างบน โอ้โห แล้วคือแบบสู้ยังไงวะเนี่ย ยิงยังไงเนี่ย คือดูดิ ทุกคน นี่คืออำพรางป้องกันอย่างดีอ่ะ เนี่ยแถวเนี้ยมันมีกล่องอยู่ อุ้ยกล่องนี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนะ คือแบบ เอาไงดีวะ หลบหลังกล่องก่อนเว้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย use 5 wild berry เอ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ มันคือเหยื่อล่อ อ๋อ นี่คือเข้า แสดงว่าเอ้ย กล่อง เดี๋ยวเฮ้ย บูปิน มาเชเต้ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเกิดมันกลับมานี่งานเข้านะ เนี่ย เก็บ นี่อะไรวะ ดินช่างแม่ง เร็วออกก่อน เอาวะ เฮ้ย แบบนี้มันต้องสู้ก็ได้นี่หว่า โอ้ อ๋อ เดี๋ยวนะ บาเชเต้ใช่ไหม เดี๋ยวผมกลับเรือก่อน นี่ machete คมมากเพียงพอที่จะตัดเถาวัลย์ได้ อย่างนี้ใช่ป่ะ นี่ อ๋อ เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะว่า อุ้ยไม่ต้องใช้ไม้ด้วยเยี่ยมเลยอะเป็นไปได้ว่าเราใช้อันนี้ตัดเถาวัลย์ตรงไอ้นี่ก็ได้นี่หว่าถ้ำที่มันมีเถาวัลย์อะอ๋อ คือเข้าใจแล้ว คือมันจะมีมาเชเต้ตรงนี้ เราต้องมาก่อนใช่ไหม เพื่อที่จะไปสถานีนี้ อุ้ยแล้วโอ้โหดูบ้าเอ้ย เราคราฟธนูซะเต็มเอียดเลย ดูเด้คราฟไปซะแบบจัดเต็มอะคือกะมาลบเลยเนี่ย ไม่ได้ลบเลยอะ <laughs> แม่ง โอ้โห เหมือนบุญมีแต่กำบังนะครับ คือมีบุญไม่ต้องสู้ แต่ว่าเสียทรัพยากรแทน <laughs> มาลุ้นกัน ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ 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 ผมเดาว่าใช่ นั่น ใช่ โอ้โห เป็นไง ใช่ว่ะตัดเถาวัลย์ได้ ตัดเถาวัลย์เพื่อมาเก็บเห็ด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแล้ว ไฟฉายไม่มีอ่ะ โอ้ เฮ้ยมีโน้ต ค่อยโล่งใจหน่อยนะครับออกมาเจอตะวัน
Papa made his mind up a long time ago.
เด็ดพ่อตัดสินใจนานแล้วว่าจะตามป้าไป
He's going after Auntie. Miranda is following,
มิรันดา
as always.
ก็ตามไปอย่างที่เป็นเสมอ จบแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะ <laughs> ปาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่า เราอาหารกำลังจะหมดแล้ว เอ้ยโน้ต
I haven't seen Errol all night.
ฉัน ไม่เห็นแอรอเมื่อคืน
I asked Miranda.
ฉันถามมิรันดาแต่เธอและเฮนรี่ไม่บอกอะไรฉันเลย
Oh, they are hiding something.
พวกเขาปิดบังบาง อย่าง
Did they figure out there's only space for two of them on the boat?
พวกเขา รู้แล้วเหรอว่ามีพื้นที่พอแค่2คนบน เรือ
I've decided. I leave the triplets in charge of the remaining relay stations.
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะออกจากอะไรอะทริป เล็ต
Bobby will take care of the bears.
บ๊อบบี้จะจัดการกับพวก หมี
Yes, it's for the best.
ใช่นั่นดีสุดแล้ว
So many memories of this place.
มีความทรงจำมากมายที่นี่เลย พวกเราจะต้องเจอ
We'll find you, sis. I promise.
ฉันสัญญา ซิสอ๋อแอสติส จะหาแอสติสแล้ว triplet นี่มันอะไรวะ อ๋อนี่เปล่า triplet แฝดมันคือแฝด3นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่าจะหมายถึงนี่แหละ relay tower 3หลัง ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะออกจากเกาะแห่งนี้ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค คงไม่มีหมีซ่อนใช่ไหม ถ้าที่นี่มีอาหารก็สบายดีนะ เฮ้ย จอนนี่
Buddy!
เพื่อนยากเฮ้ยเย่
Yeah, could you be an angel and help me out a bit?
ช่วย เป็นนางฟ้าสักนิดแล้วช่วยฉันหน่อยได้ไหม
I'd owe you big time.
ฉันติดหนี้นายครั้งใหญ่เลย เทพบุตรสิเนอะ
Oh, man.
โอ้แม น
I would have been a goner without you.
ฉันคงตายไปแล้วถ้าไม่มีนาย
Tip for future me.
เคล็ดลับให้ตัวฉันเองนะ
Bears are not cuddly.
หมีอ่ะ ไม่น่ากอดเลย
Say,
พูดไป แล้ว
be a rafter, would you?
นายคงไม่ได้ เป็นคนลอยแพใช่
If you need some muscle on board, look no further.
ไหม ถ้า ต้องการอะไรที่ใช้แรงก็มองหาฉันที่นี่แหละ
All right, yeah!
เอาละเย่
Leave the heavy lifting to
ออกไปจากที่ นี่กันเถอะ ในจอนนี่อุ๊ย fuel tank เก็บอะไรค่อยว่ากันมีอาหารไหมครับลุง เพราะว่าผมหิวไส้กิ่วแล้วเนี่ย นั่นประแจ เดี๋ยวโหจะตาย เดี๋ยวนะลุงนี่ โอเคเฮ้ย รหัส9541ไหนมีรหัสไหม นี่ไง Caravan Town อุ้ย stage ต่อไปไป Caravan Town บ้า เยี่ยมเลย แต่ลุงครับ ผมจะตายแล้วอะ หิวท้องกิ่วมากตอนนี้ เดี๋ยวนะ มีเห็ดเว้ย ใช่เห็ดจากถ้ำดีเลยที่เราเก็บจากถ้ำมา ผมอยากได้ขวานจังเลยแต่ว่าประเด็นคือ เราไม่มีไม้เก็บไปเลยไงใครจะไปคิดว่ามีต้นไม้ให้ตัดได้ แต่ว่าต้นนี้เราไม่เคยเห็นนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมมาอีกทีนึงแล้วผมมาตัดไอ้ต้นนี้ก่อน เอาละขาลง เราจะไม่ลงธรรมดานะครับ เราจะหาทางลงไปจากที่นี่ ทิศใต้อยู่ตรงนี้แสดงว่าถ้าเราลงตรงนี้ไปก็น่าจะเจอป่ะแต่ว่าอ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ทันลงเลย ชิบหายแล้ว มันตีน มันหลุดไปแล้วโอ้ หวังว่าคงไม่เจอตัวบ้าเลยนะ ถ้าลงไปมันจะเจอหมีหยุมหัวปะวะ โอ้สไลด์ โอ้ โอเคไม่เจอ ตรงไป ตรงนี้เราคุ้นๆเราจำได้นี่คือหน้าผานั่น บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยซิกแซกกระโดดซิกแซกกระโดดซิกแซกโอ้โหกระโดดซิกแซกเว้ย กระโดดซิกแซกเอ้ยเอ้ย กระโดดซิกแซกกระโดดซิกแซกเออกระโดดซิกแซกเจอทางออกแล้วกระโดดซิกแซกกระโดดซิกแซกไว้ เอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โห มันตามถึงที่เลยหยุดก่อนหยุดก่อนพี่ เออเออ เออ โอ้ เอ้ย เอ้ยกระโดดซิกแซกไว้กระโดดซิกแซกไว้ กระโดดซิกแซกไว้ใจเย็น มันตามมาถึงนี่เลยอะ กระโดดซิกแซกไว้เว้ยเออนั่นแหละ มันตามมาไหม เฮ้ยไม่มาโอ้ย ไปเลยอย่ามาอีก มุกดีนี่แม่ง work ว่ะกระโดดซิกแซกทำอะไรไม่ได้เลยหมี โอ้ รอดรอบนี้เอาว่ะ ลงมาแล้วอย่างสวัสดิภาพ แถมได้จอห์นนี่มาเป็นพวกด้วยนี่ถ้าทำเป็น NPC ได้นี่เยี่ยมไปเลยนะบอกเลยไม่เหงาอ่ะบอกเลย โอเคปะรอบนี้เราไปตัดต้นไม้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา มันมีต้นไม้ที่ผมอยากได้เผื่อได้เมล็ดพันธุ์ไง อ๋อเราต้องไปนี่ด้วยเว้ย Ranger Station ผมก็ลืมไป ว่าเราได้รู้สึกจะได้ประแจมานะครับปาเราไปที่ Ranger Station ก่อนละกัน นี่วางค้อนประแจอุ๊ย โอ้ อะไรเนี่ยโน้ต การเปิดเผย Revelation ใช่ป่าวอุ๊ยอะไรเนี่ย Merry Christmas จากที่ไหนก็ไม่รู้ Korea Twin แฝด Korea อ๋อ ว้าว นี่ไง Korea ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็น relay tower นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นมันมีด้วยเหรอวะ ที่ไหนวะเนี่ย หรือว่า relay station เหมือนกัน แต่ว่าอยู่กันคนละที่อะไรแบบนี้แน่ๆเลย นี่ไงนี่ไง นี่ ได้ plank มีเมล็ดเปล่า นี่ pine cone ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอ้ย ตัดได้ โอ้ยหัก มามีเมล็ดเปล่า ไม่มีมีแต่ plank หมดเลย ผมว่านี่ก็ตัดได้นะ คืออะไรที่มันแบบพอดีหัวเราอะน่าจะเป็นต้นที่ตัดได้นะ นั่น ได้ bird seed อันนี้ผมไม่แน่ใจ ลองดูก่อน โอเค ตัดไม่ได้นะครับ ก็ผมว่าน่าจะหมดแล้วป่ะ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่น่าจะมีพื้นที่เอาไว้สำหรับเราเก็บ puzzle นะครับ เพราะว่าจำได้ว่ามันมีหุ่นฟางอ่ะที่แบบเราใส่ หลอดไฟได้ แต่ว่าเรายังไม่มีวิวัฒนาการสร้างหลอดไฟเลย ดังนั้นผมว่าเดี๋ยวอาจจะมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งที่เราทำได้แล้วต้องกลับมาที่นี่นะครับ ก็ ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมา เมื่อมีโอกาสเดี๋ยวเราจะกลับมา นี่ปลูกเลย pine corn เอ๊ะกระจิ๋วหลิวน่ารักจริง <laughs> โอเค ตอนนี้เราเก็บเสบียงเรียบร้อยพร้อมสับนะครับ ขอมาดูพิกัดกัน พิกัดต่อไปคือคาราวานทาวหมายเลข 9541เปิดเครื่องกันก่อน อุ๊ย อ้าว กดผิดขอโทษ เปิดเครื่องกันก่อน ไปที่ 9 5 4 1 โอเค มันอยู่ตรงไหน เฮ้ย อยู่ทิศใต้ ทิศใต้นะครับ ลมมันหันไปตรงนั้นพอดีเลย เยี่ยมเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ ไม่ต้องไปฝืนสวนกระแสแล้วเนอะ ถอนสมอต่อไปเลย เนี่ยไม่ต้องไปฝืนสวนกระแสแล้ว <laughs> นี่แหละ engine ไม่ต้องใช้ละ เป็นสถาปนิกการประมงการช่างกันต่อนะครับ สร้างเรือให้ยิ่งใหญ่ ส่วนไอ้เจ้า engine ช่างมัน <laughs> เฮ้ยผมว่ามันในอนาคตมันน่าจะมีนะ engine ที่แบบดีกว่านี้ ลาก่อยนะ แล้วฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก เฮ้ยมันต้องกลับมาดิมาเอารังผึ้ง โอเค เป้าหมายต่อไปอีก 1,600 ง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ใต้เลยแล้วลมมันพาไปพอดีอ่ะ แล้วก็เนี่ยไปตามลมเลยเนอะ ค่อยๆไปนะครับ เพราะว่า ของเราก็ขาดด้วยก็เนี่ยเราจะได้เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆด้วย แต่เป็นว่าตอนนี้เนี่ย part นี้เราขอจบกันที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที part หน้ากับเมืองที่ชื่อว่าคาราวานทาวน์สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ